สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันในทริปใหม่นะคะ วันนี้จะไปกันที่ นครนายกและปราจีนบุรีค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะไปกางเต็นท์กันนะคะ ที่นครนายกกับ ปราจีนบุรี2คืนนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงนครนายกตอนนี้เรามาแวะกันที่คาเฟ่แถวแถวหนองจอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาคาเฟ่กัน แล้วก็ดูบรรยากาศรอบข้างนะคะ ไปกันค่ะ นี่เป็นบรรยากาศรอบนอกนะคะ มีมุมถ่ายรูปเพียบ โหร่มรื่นมาก วูดูคาเฟ่ อันนี้คือ ส้มยูสุ ส้มยูสุ Coffee Blend ตรงนี้เป็นกลางสระน้ำนะคะ ก็จะมีห้อง ที่นี่ขายทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารนะคะ คนเข้ามาตลอดเลย เพราะว่าจุดถ่ายรูปค่อนข้างเยอะมาก ปลา นี่ปลาครับ ปลาครับนะ กว่าจะได้กินข้าวมื้อแรกของวันก็คือบ่าย 3 โมง เรามาถึงตอนประมาณสักบ่ายโมงครึ่งค่ะ ที่ก็เต็มหมดแล้ว แล้วก็ที่เรากางตอนนี้นะอยู่ที่ ธรี ริเวอร์ นะคะ ตรงข้ามกับสวนยายเภาที่เรามาคราวที่แล้วเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะคะ จะให้ดูหน้าตาข้าว นี่ปลา ไก่ ส้มตำ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเนาะ ผู้ช่วยชีวิตในวันนี้ค่ะ น้องคนนี้ถ้าไม่ได้พัดลมคือแย่เลย ปกติไม่ค่อยพกพัดลมที่แบบเสียบปลั๊กอะมา ส่วนใหญ่ก็จะพกเป็นแบบพัดลมที่ชาร์จแบต แต่คราวนี้รู้สึกว่าร้อนมาก ร้อนมาก ร้อนมากจริงๆค่ะ เมษายน ไปกินข้าวกันดีกว่านะ นี่ อันนี้คือสวนยายเภาค่ะ ที่เราเคยมากางคราวที่แล้วก็ นี่คือ แม่น้ำ ที่คราวที่แล้วเราก็เล่นอยู่นะคะ แต่ว่าเราเล่นจุดนี้ จุดสวนยายเภา นี่มี อันนี้คือบรรยากาศ ธรี ริเวอร์ Camping ค่ะ คนเยอะมาก สวัสดีค่ะ เช้าอีกหนึ่งวันแล้ว วันนี้เราเก็บเต็นท์แล้วก็ออกจากที่นอนคืนแรกนะคะ ก็คือ ธรี ริเวอร์ เดี๋ยวจะมุ่งหน้าไปปราจีนบุรีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะแวะที่ไหนกลางทางไหมนะคะ ถ้าไม่แวะก็ตรงไปที่นอนเลยคืนนี้นะคะ ไปกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำวังบอนนะคะ นี่ก็คือด้านหลังร้อนมากๆเลย จอดรถที่ตรงหน้านะคะ แล้วก็เดินเข้ามาในสันเขื่อนได้เลย เอ้ย เขาเรียกว่าอะไร คล้ายๆสันเขื่อนอะ วิวด้านข้างก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำแบบนี้ ถ่ายรูปเล่นได้ค่ะ เข้ามาจาก เส้นหลักประมาณ 17 กิโลค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่โคฟี่คาเฟ่นะคะ ก็น่าจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะ นี่เลยลูกตา อันนี้เป็นบรรยากาศด้านนอก ตอนเย็นน่าจะชิลๆ คือหน้าตาอาหาร มีกาแฟ และคือไก่บ๊อบ มาถึงแล้วค่ะที่เราจะนอนคืนนี้นะคะ อยู่ที่แถวแถวอุทยานแห่งชาติทับลานนะคะ ปราจีนบุรี นี่คือวิวด้านหลัง แต่ว่าวันนี้เหมาลาน มีเราเจ้าเดียว ที่นี่ชื่อว่าผางามแคมปิ้งนะคะ แถวแถวทับลานเนาะ เลยเวโรนาทับลานมาประมาณสัก 15 กิโลค่ะ เข้ามาที่ทางสำนักสงฆ์แสงธรรมนะคะ อันนี้เป็นจุดจอด สำหรับ ขนสัมภาระลงมา เราว่าเราจะไปกางตรงนั้น ส่วนวิวก็จะเป็นวิวนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลย โอ้น้องแมวมีเพียบเลย ตรงนี้เป็นห้องน้ำ เดินมาข้างหลังก็จะเป็นห้องอาบน้ำ
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 10번 내 맘이 움직여. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아.
ก็ตอนนี้เรามาอยู่ในตัวเมืองปราจีนนะคะ เราออกจากที่พักเมื่อคืนมาแวะคาเฟ่ในตัวเมืองปราจีนนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่คาเฟ่ชูยุ้งคาเฟ่นะคะ นี่หน้าตาคาเฟ่นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะ นี่ด้านหน้านะคะ ที่นี่จะเปิดวันศุกร์ถึงวันอังคารนะคะ แล้วก็ปิดวันพุธกับพฤหัส ขนมมาแล้ว เดี๋ยวเราไปกินขนมกันค่ะ หมวกของที่ร้านเป็น prop เอามาใส่ ที่ร้านจะเน้นเป็น แบบยุคเก่าหน่อย อันนี้เป็นสาคู อันนี้เป็น เค้กอัลมอนด์ เราไปชิมกันดีกว่าค่ะ เป็นกาแฟ เป็นเค้กกาแฟแล้วก็มีอัลมอนด์ข้างหน้า นี่เป็นสาคู ที่นี่เป็นแบบว่ามีขายขนมไทยด้วยค่ะ ก็เลยสั่งขนมไทยมากินด้วย I love ขนมไทย ของจริงหรือของปลอมกันแน่ ตรงนั้นก็มีอีก ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วค่ะ นี่คือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ ที่นี่มีขายหลายอย่าง มีส้มตำด้วย มีอาหารตามสั่งด้วยนะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว ไปกินกันดีกว่า กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะจบทริปนครนายกปราจีนบุรีที่ตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะพุ่งตรงกลับบ้านเลยนะคะ ถ้าใครชอบแนวกางเต็นท์แคมปิ้งแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สามารถพิมพ์พูดคุยแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวกันได้เลยนะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ